สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นวันนี้เจ๊วุ้นจะมาทำน้ำพริกพริกเผาหมูสับนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะทำขายหน้าร้านนะคะ อ่า มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ อันนี้เป็นกะปินะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เจ๊วุ้นก็จะเอามา ดาดดาดในกระทะก่อนเนาะให้มันหอม ปกติถ้าบางคนมีเตาถ่านก็ไปย่างไฟได้นะคะ ใส่ใส่ใบตองห่อเนาะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะมีพริก พริกนี่ก็จะมีพริกเม็ดใหญ่นะคะ ตัดให้มันเอาเม็ดออกเนาะอันนี้พริกเม็ดเล็ก เม็ดใหญ่นี่ประมาณครึ่งขีดค่ะ เม็ดเล็กนี่ก็ประมาณ เอ่อสัก ยี่สิบเม็ดค่ะ เนี่ย ให้มันมีความเผ็ด อันนี้หมูสับค่ะ เอาไปรวนก่อนนะคะ เนี่ย เอาไปรวนให้น้ำมันแห้งก่อนเนาะใส่กระชอนไว้ อันนี้เอาไปคั่วค่ะ กระเทียม หอม เอาไปคั่วด้วยกันค่ะ แล้วก็อันนี้น้ำปลา น้ำมะขามค่ะ ชูรส อันนี้น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทรายเนาะ อ่า อันนี้พอเราคั่วให้มันหอมแล้วนะคะ กะปิพอมันได้ที่แล้วนะคะ ก็ เอาน้ำตาลปี๊บใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสามขีดนะคะ ก็ใส่น้ำมะขามค่ะ ประมาณ ครึ่งขวด แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานะคะ สามทัพพี นี่จ้า แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปด้วยกันเลยนะคะ น้ำตาลทราย ใส่สักสองทัพพีครึ่งค่ะ ก็เปิดไฟอ่อนนะคะ อ่า เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ เคี่ยวก่อนนะคะ ให้มันเข้ากันเนาะ ให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นลืมบอกค่ะ มีเกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ประมาณสักช้อนชา ช้อนชานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เกลือ มันจะเค็มกับน้ำปลาไม่เหมือนกันเนาะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ความเค็มจะได้แบบว่าอร่อยกว่าเดิม หอม เคี่ยวอย่างนี้นะคะ เคี่ยวให้มันเข้ากันก่อน แล้วเราก็จะเอา เราจะพริกกับหอมพริกหอมกระเทียมนะคะที่เราคั่วไว้เนาะใส่เครื่องปั่นเลยค่ะถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นต้องตามเอานะคะอันนี้มีเครื่องปั่นใส่เครื่องปั่นเนาะ พอเรากวนได้ได้ที่แล้วนะคะเนี่ยมีความหนืดๆหน่อยแล้วเนาะแล้วก็ชิมรสเอานะคะรสเปรี้ยวเค็มหวานเนาะ เพื่อนๆชอบรสไหนปรุงแต่งเอาเลยจ้ะแล้วก็เอาพริก พริกกระเทียมแล้วก็หอมค่ะที่เราปั่นไว้เนาะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปกับเครื่องปรุงที่เราเคี่ยวไว้เนาะ อันนี้เราก็พริกที่เราปั่นไว้นะคะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปนะคะเนี่ย พอเราใส่ ใส่พริกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะคั่วไปก่อนเนาะสักพักหนึ่งเคี่ยวซะก่อนเคี่ยวให้มันเหนียวเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง พอเราพริกใส่เสร็จปุ๊บหมูค่ะที่เรารวนไว้นะคะรวนก่อนนะคะแล้วก็ใส่กระชอนไว้อย่างนี้เนาะให้มันแห้ง นี่ค่ะ นะคะ นี่เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เอาผงนัวค่ะ ใส่ประมาณช้อน ช้อนโต๊ะนะคะถ้าใครไม่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะแต่ของเจ๊วุ้นใส่นิดหน่อยค่ะ ใส่เท่านี้เนาะเนี่ย พอมันเริ่มแห้งแล้วเราก็ใส่ผงนัวลงไปจ้าชิมรสนะคะรสชาติก็จะออกเปรี้ยวออกหวานออกเค็มค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานของค่ะของเจ๊วุ้นเนาะรสชาติจะออกเปรี้ยวเค็มหวาน เป็นน้ำพริกเผาหมูสับค่ะใช้หมูสับ แต่ขายหน้าร้านนะเจ๊วุ้นขายเป็นกระปุก กระปุกละยี่สิบบาทจ้ะ น้ำพริกหมูสับครับ หน้าตาสวยๆแบบนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยประมาณนี้ค่ะ เราเคี่ยวได้ประมาณนี้เนาะ ชิมรสชาติแล้วใส่หมูเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็พอค่ะปิดไฟได้เลยเนาะ นี่ค่ะ อ่า ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกเผาหมูสับสูตรเจ๊วุ้นเนาะ เจ๊วุ้นก็ฝากช่องเจ๊วุ้นพา แซ่บพาเข้าครัว กดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเจ๊วุ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า